มึงเกียร์ตามไปเลยเหรอ เป็นคือทางแม่เนี่ย
แม่น สักทุ่มหนึ่งค่อยมากิน ตอนนี้เพิ่งหกโมงเองครับผม เฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูคั่วหมูครับ ตอนนี้เป็นเครื่องแกงตำเองครับ พริก กระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูด มีข่าด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เติมเกลือนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มทีหลังครับผม โอ้หอม ใส่หมูลงไปครับ หมูก็เป็นส่วนสันคอนะครับ ที่เหลือจากหมูว่านเมื่อก่อนนี่แหละ ที่เอามาดาดกระทะนี่แหละ มื้อนี้เอามาคั่วครับก็สิเพิ่มใบกะเพรานำนะครับ ปรุงก็สิปรุงด้วยเพิ่มปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ น้ำตาลรสดีส่ำนี้แหละ น้ำปลาและเกลือเราก็ใส่ไปแล้วหน่อยหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จากคั่วหมูสิกลายเป็นแกงเผ็ดแล้วเนี่ย <laughs> น้ำออกมาหลายโพดเราก็เติมใส่น้ำหน่อยๆหนึ่งนะนะครับ เอามีน้ำคลุกพริกนี่แหละพอได้สด อย่างที่บอกไว้ครับ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลา น้ำตาลรสดีแล้วก็มีหยังอีกล่ะ ผงชูรสนะครับ มีส่ำนี้แหละเครื่องปรุงอ้าวน้ำใกล้งวดแล้ว มันจะเป็นคั่วพร้อมเสิร์ฟครับ แต่ว่าทันได้กินเดี๋ยวนี้ดอก ปิดฝาไว้สักทุ่มหนึ่งค่อยมากิน ตอนนี้เพิ่งหกโมงเองครับผม